สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าจะพาพี่พาน้องครับ มาตามแนวทางนะครับเนาะ ปู่โนนผาแดงพี่น้องครับ มาฟังมาเบิ่งนำกันครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 ครับ นี่ครับ บ่าวเฒ่าพามาถามนำแม่เพิ่นคือเก่าเด้อครับผม ครับ ว่าเพิ่นได้มาหรือยังนะครับเนาะ แนวทางจากปู่โนนผาแดงครับ บรรยากาศนะครับเนาะ อยู่ท่งไฮ่ท่งนานี่แหละครับ ตามมาหาแม่เพิ่นอยู่นาครับ นี่ครับ เขาเจ้าก็ เขาก็หยอดนะครับ พี่น้องทั้งนี้ครับ เขาเจ้าหยอดเอา เอา ครับ จังมาฟังนำกันครับ ว่างวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะครับเนาะ ครับ แนวทางปู่โนนผาแดงเพิ่นได้มาตัวใดครับ เอาไปเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ตามมาครับ นาแม่เพิ่นนี่ครับผม อู้ สาปลาครับ เป็นตาปลาหลายเนาะครับเนาะ นะครับ ครับ ตามมานาแม่เพิ่นนี่แหละครับผม สวัสดีครับแม่
จ้า สวัสดี
ครับ สวัสดีครับ ตามแม่เพิ่นมาถึงนาพี่แล้วครับ <laughs> ไปหาแม่เพิ่นอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า จ้า สวัสดี
ครับ
เป็นยังไงคะคุณยาย ได้ไปมาหรือไปคะ
งวดนี้เขาเจ้ามาแล้วบ่แม่
มาแล้ว
มาแล้ว โอ้ ครับ เอา กะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ กะมาตามนำแม่เพิ่นให้คือเก่า งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 เนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
อู้ย อากาศอยู่ทุ่งนากะอบอ้าว บ่มีลมเลยเนาะแม่เนาะ
บ่มีลม
อู้ย
น้ำตามมาฮอดทุ่งนาเลยเนาะ
<laughs> เอาแม่ ทางนี้เขาเจ้าหยอดข้าวเอาบ่หรือหว่าน
หยอด เทิงหยอดเทิงหว่าน
โอ้ แต่ว่าตาเถียงนาแม่เพิ่นเป็นตาอยู่ มีบ่อปลานะครับ เป็นตาอยู่ดี เฮ็ดเป็นตาอยู่ดี ครับผม บรรยากาศบ้านนอกเฮา ปลาปล่อยบ่แม่ คือบัวบะ บัวบะอยู่ โอ้ ปลามันปล่อยเต็มหนองนี่ได้อพี่น้องพุ้นนะครับ เอาแม่ เขาเจ้ามาแต่หลายมื้อแล้วบ่
จ้า มาหลายมื้อแล้ว
มาแต่หลายมื้อแล้ว
จ้า
โอ้ เอานี่แหละ มาตามใกล้ๆมือ จ่อๆมือ <laughs> ให้เอฟซี ให้พี่ให้น้องเพิ่นเอาไปพิจารณาเบิ่งนะแม่เนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าจังใดงวดนี้ยาย
ครับ
งวดนี้เพิ่นเขียนให้เบิ่งเนาะ
ครับ
เป็น 0 0 แล้วก็มี 3 มี 7 7 นี่วงกลมไว้เลย
โอ้
กระทั่งใต้นี่มี 8
ทางใต้มี 8
8 ตัวเดียว
8 ตัวเดียว เอาแม่ มี 0 มี 3 มี 7
มี 8
มี 8
ทางใต้เพิ่นเขียน 08
08 โอ้ แต่ 037 นี่เป็นบนบ่แม่ หรือจังใด
จังหวะเพิ่นน่ะเขียนแล้วเพิ่นก็ตีล็อกไว้
ครับ ตีล็อกไว้
แต่ว่าเลข 7 ตัวเดียว เขาเจ้าก็ตีใส่ 0770
0770 ครับแม่ 03 นำบ่
จังหวะ
0330
จ้ะ
3773เนาะ แต่ว่าถ้าสามตัว
730 037
037เอาสามตัวเพิ่นเอาตัวใดแม่ 037 หรือ 370
เพิ่นเอา 3707
307
จ้ะ
307ตามผลวงที่ 7 ไว้ โอ้
อันที่วงเขาเจ้าตีใส่ศูนย์ไปเลย
อืม ครับ
เขาเจ้าได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
อืม ครับ วันนี้เขาเจ้าได้ทั้งล่างทั้งบนนะแม่
เออ
พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าเพิ่นวงไว้ที่ 7ที่แม่บน
จ้ะ
โอ้
หาก่อนนี่คือขีดไว้หนึ่งเนาะ 8 11แม่
ครับ
ค่ะ
เฮาก็งูแห้งอยู่ของเฮา
<laughs>
ค่ะ
681บ่ฮะตัวใด 687เนาะเฮาซื้อเนาะ
แม่นงวดที่แล้ว งวดที่แล้ว 687
แต่ว่ามันหนึ่ง
678บ่แม่ งวดที่แล้ว 687 หรือ 678
687
687เนาะ
แต่ว่าหนึ่งเขาเจ้ามาขีดจังซี่มันคือตัดขาเนาะ
ครับ
81แต่ว่าเฮาเอาบ่เป็น ในบ้านนั้นคือเป็นจังได
งวดนี้ก็เพิ่นเห็นศูนย์ก่อนบ่แม่ หรือสาม
ศูนย์
ศูนย์ สาม
สาม
เจ็ด
เจ็ด
โอ้
เราวงกลมเจ็ดจังซี่เขาเจ้าก็ตีใส่
โอ้
037
เขาจะวงกลมอยู่เลขอยู่เลข
แล้วก็ศูนย์มาใส่
7แม่นบ่ยาย
แปดทางใต้
ครับ
วงกลมอยู่เลข 7 โอ้
037แล้วเพิ่นเอา 307 หรือ 037
มันเอา 307
เอา 307 โอ้ ครับท่านผู้ชม ครับเพิ่นเอา 307 ล่างเห็นเป็น 8
08
ล่าง 08 ครับท่านผู้ชม ก็มาตามต่องวดให้เด้อครับ แนวทางของปู่โนนผาแดง เขาเจ้ามาแต่หลายมื้อแล้วติแม่ ครับ นี่ครับพี่น้อง งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 อากาศนะครับ
แจ้งๆ เนาะ
ฮ้อนคักเนาะแม่เนาะ
เป็นเหี่ยย่อยเลย
อากาศฮ้อนคัก ฮ้อนคัก
ต้นน้ำคือสิคัก
เจ้าก็ว่าคักก็ได้ล่ะตา
ครับ
ตานี่บ่ค่ะ คักอยู่แม่นบ่งวดเนี่ย
แต่ว่า 07 นี่ก็หลายหม่องนี่แม่ งวดนี่ 07 ไปหม่องใดกันเน้น 07
เพิ่นไปเอาน้ำผีสินเฮียนนั่นได้ ได้ 3320 ข้างล่าง 02
น้ำผีสินเฮียน น้ำผีสินเฮียน ครับ
เขาเจ้าไปหลายหม่องบ่ยาย
เออ เพิ่นจะไปหลายหม่อง
ครับ
แต่ว่ามันเข้าทั้งล่างทั้งบนได้เลย เพิ่นไปเอากับปู่นี่
ครับ
อันเอาน้ำผีสินเฮียนนี่บ่ โอ้
โอ้ หนองปลาครับ ทั้งพุ้นเขาเจ้าหว่านเข้าแล้วบ่แม่ หรือจั่งใด หรือเขาเจ้าหยอด
ไปเบิด หยอด เทิงหยอด
เทิงหยอดเทิงหว่าน โอ้ ครับ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้ เขาเจ้าไถ เขาเจ้าหว่านหมดแล้วเนาะแม่เนาะ เทิงหว่านเทิงหยอด
แค่นี้มันอยากแล้วเบิดแล้วเด้ มันบ่คือเทิงทางข้างพุ้นเด้เนาะ
ครับ
แม่นค่ะ
ครับ เอา ก็ตามนี้เนาะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม แนวทางปู่โนนผาแดงเด้อครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 นะแม่เนาะ
จ้ะ
307 ครับ ตัดเอาครับผม จะ 30 07 หรือ 37 ก็แล้วแต่มักเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง ล่างเพิ่นว่า 08 นี่ครับผม แคปเอา ครับ ครับ ก็มาตามนำแม่เพิ่นให้แล้วครับผม ครับ ก็มีถามเข้ามาหลาย ครับ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ งวดวันที่ 2 ฝันดีบ่แม่ ได้ฝัน
ฝันดีอยู่เด้ล่ะ
ฝันดีอยู่บ่ครับผม
ฝันว่าจังไดยาย
ฮะ
ฝันว่าจังได
ฝันนั่นเขาเจ้าเว้าให้ฟังเนาะ ไอ้ยงมันฝันดี มันว่าได้อะละเฮาว่าซั่น
ครับ
ระวังสิ ไอ้ยงแล้วฝันแม่น 91 แล้วก็ซื้อถืกเด้ แล้วว่า 0 เป็น 1
ครับ
แล้วก็ 19 91 เลย เขาก็ถืกหลายอยู่
งวดเมื่อกี้นี่บ่แม่
งวดเมื่อกี้
ครับ
มัน 6 อัน 90 เนาะ
ครับ
เขาก็ว่า 0 เป็น 1
งวดที่ผ่านมานะครับเนาะ ครับ มา 919 ครับ งวดที่ผ่านมา เอา ครับ
ไว้ได้เนาะ 6 เนาะ
ครับ
ไว้ใส่ 1 0 ก็เป็น 1 1 เป็น 0
ครับ ก็ขอบคุณเด้อครับแม่
จ้า จ้า
ครับผม ครับ ท่านผู้ชม
ขอบคุณคุณยายเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางเนาะค่ะ ปู่โนนผาแดงค่ะ
ครับ นี่ครับบรรยากาศครับผม ครับ ตามมาหาแม่เพิ่นอยู่ทุ่งนาพี้ละครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับ นี่ครับ เขาเจ้าก็หยอดเข้าหมดแล้วเด้อครับ ทางบ้านเฮา เอาครับ แคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับ ตามนี้ครับผม 307 07 30 ครับ ล่าง 08 นะครับเนาะ คลิปนี้บ่าวเฒ่าก็ฝากไว้คือเก่าครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับผม เงินไหลนองทองไหลเข้าสุคนครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ